ค่ะพี่น้อง วันนี้ยายข้าวหอมพามาเลาะบ้านเนาะนะคะ บ้านหมู่นี่ต้นดอกไม้ดอกไหลโอ้ยประดับ เอ่อสำหรับไหว้พระเนาะนะคะ มาเล่นบ้านเพิ่นนะคะว่าสิลงคลิปวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งของโบราณต่อพี่น้อง นี่ต้นทันต้นบักทันต้นบักกะทันนะคะแล้วต้นเหลี่ยมฟ้าพี่น้องต้นเหลี่ยมฟ้านะคะเดี๋ยวสิพากลับมาเบิ่ง เอ่อรถจักรยานรุ่นพ่อรุ่นแม่เพิ่นแล้วก็ยางแล้วก็แอกไห แล้วก็อักนะคะ แล้วก็คาดไถเป็นของโบราณ ที่เอ่อเพิ่น เก็บไว้นะคะ นี่คือต้นลิ้นฟ้านะคะ ที่นี่ก็เฮาก็มาเบิ่ง เมื่อกี้นี่ยายหอมเห็นอิหยังแวบๆนกนก นกแล้วบินวับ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 มา นี่พี่น้อง ฝรั่งจ้า สีดาจ้า คนไทยเรียกว่า ฝรั่งอีสานเอิ้นว่าสีดา ห่อไว้พี่น้องฟ้าก็ฮ้องโอ๊ยหวาดเสียวจังเลย รีบถ่ายรีบเสร็จพี่น้อง ฟ้าวถ่ายฟ้าวแล้ว ฟ้าวย่างไปหน้าบ้านจะไปรับน้องข้าวหอมแล้ว ขอเวลาห้านาทีเด้อพี่น้องฟ้าก็ฮ้องโอ๊ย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 มีต้นมะรุมพี่น้องยายข้าวหอมมาถ่ายต้นมะรุมต้นบักมี่พี่น้องต้นบักมี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยฟ้าก็เหลี่ยมฟ้าฟ้า ฟ้าก็ฮ้องฟ้าก็ฮ้องพี่น้อง นี่นี่นี่ต้นมะรุมแก่หมดแล้วพี่น้องแซ่บแซ่บต้นมะรุมเนื้อเพิ่นนะคะ อันนี้ต้น มะนาวนี่พี่น้องดูมะนาวมะนาวมะนาวปาดดกดกดก ปาดก็ดกก็แท้เธอเธอเธอฉันขอจังหน่อยนี่เด้อเธอ ขอแล้วก็เด็ดพร้อมนี่พี่น้องหมู่หมู่นี่ล่ะน่ะเด็ดมาให้เบิ่งเป็นตัวอย่างนะคะ พู้นน่ะดกดกพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ดกคักอีหลีเพิ่นอันนี้ต้นมะกรูดเด้อนะคะ ต้นมะกรูดนะคะ เมื่อกี้ต้นมะนาว นะคะเดี๋ยวเราจะเดินมาดู อันนี้ต้นนี้หยังพี่น้อง ต้นพุดต้นพุดอันนี้ก็คือต้นชะอมนะคะ ชะอมชะอมนะคะชะอมก็คือ ผักขาผักขาผักขานะคะอันนี้ก็มาเบิ่งอันนี้พี่น้อง นี่ ย่างตัวเอิ้นว่าย่าง ภาคอีสานเอิ้นว่าย่างนะคะสำหรับใส่ปลานะคะ อุปกรณ์ใส่ปลาอันนี้อักพี่น้องนี่นี่ไถคาด ไถคาดพี่น้องเคยเห็นบ่สมัยตะกี้เพิ่นเอาควายไถนะคะ อันนี้ก็คือเพิ่นเก็บไว้นะคะ เป็นสิ่งอนุรักษ์นะคะ แต่พ่อแต่แม่เพิ่นเนาะแต่ว่าพ่อแม่เพิ่นบ่ได้อยู่แล้วล่ะซุมื้อนี้เนาะนะคะเพิ่นไปสำบายแล้วนะคะ นี่ก็คือกระต่านะคะ นี่คือความเป็นอยู่ของคนอีสานนะคะ พี่น้องมาเบิ่ง แอกไหคาดนะคะ นี่นี่นะแอกนี่เห็นบ่สำหรับไถนะย่างตามควายมันจะเฮาจะเป็นคนดำนาควายก็จะเป็น ผู้ลากไปนะคะแล้วก็จะพาไปเบิ่งแม่ยาม แม่ยาบเอ่อปู่ปู่ ปู่องค์ดำแสนสิริจันทราไม่ใช่แม่ย่าเป็นปู่นะคะ ปู่องค์ดำแล้วยายหอมจะลงวิดีโอให้พี่น้องดูแล้วก็จะทำปกสวยๆเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่ยายหอมกับเพื่อนนะคะร่วมมือกันถวายเพิ่นนะคะบ่หลายดอกพี่น้อง ผู้ละบ่หลายบาทดอกนะคะ จับมือกันนะคะ แล้วก็ได้นำกันเนาะพี่น้องมาเบิ่งนะคะ นี่นะคะ ขอให้เอาให้พี่น้องได้รับชมนะคะ นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นเพิ่นอยากมาอยู่นำเนาะเพื่อนเพิ่นก็เพิ่นก็ตั้งขึ้นนะคะ แล้วก็ให้พี่น้องขอบคุณพี่น้องนะคะแล้วก็ไปกะเพราเนาะนะคะแล้วก็ของอาหารการกินขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณพี่น้องมากมายสวัสดีค่ะ